ตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์เราชนะ .com ส่วนพี่น้องประชาชนทั่วไปที่เป็นกลุ่มอาชีพต่างๆที่ท่านไม่ได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งหรือว่าเราเที่ยวด้วยกันมาก่อนและไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งท่านได้ไปลงทะเบียนรับเงินเยียวยา จะเริ่มแจ้งผลการลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 64 เป็นต้นไป ท่านก็สามารถไป ตรวจสอบผลนะครับได้ที่เว็บไซต์เราชนะ .com ทีนี้บางท่านนะครับที่ ประกาศผลแล้วนะครับท่านได้รับสิทธิ์นะครับเดี๋ยวรอวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 64 เงินก็จะเริ่มโอนเข้ามาในแอปเป๋าตังของท่านนะครับก็ได้ทุกสัปดาห์สะสมไปจนครบ 7,000 บาทนะครับมีเวลาใช้ไปจนถึง 31 พฤษภาคม 64 ส่วนท่านที่เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับแล้วได้รับแจ้งว่าท่านไม่ผ่านเกณฑ์นะครับหรือว่า ท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับท่านยังมีโอกาสในการยื่นขอทบทวนสิทธิ์เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐนั้นทำการตรวจสอบข้อมูลของท่านใหม่ บางท่านอาจจะบอกว่า แจ้งมาว่าเรามี รายได้พึงประเมินภาษีนะครับเกิน 300,000 บาท ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเราบอกว่าเฮ้ยของฉันไม่เกิน หรือว่าแจ้งว่าท่านมีเงินฝากเกิน 500,000 บาทและในความเป็นจริงท่านบอกว่าเฮ้ยฉันมีไม่ถึง 500,000 ท่านสามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ถ้าเรียกภาษาชาวบ้านก็คือเหมือนยื่นอุทธรณ์ให้ภาครัฐแม่ลองตรวจสอบใหม่อีกรอบหนึ่งได้ไหมนะครับเพราะว่าฉันเนี่ยมีคุณสมบัติที่จะได้รับเงินเยียวยาจริงๆนะตรวจสอบผิดหรือเปล่าชัวร์หรือเปล่านะครับซึ่งการยื่นขอทบทวนสิทธิ์ให้ตรวจสอบใหม่นี้นะครับทุกท่านมีสิทธิ์ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้นะครับตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 64 จนถึงวันที่ 8 มีนาคม 64 นะครับไปยื่นได้ที่เว็บไซต์เราชนะ .com เช่นเดียวกันนะครับลองตรวจสอบดูหน่อยไหมนะครับว่าฉันเนี่ยเข้าเกณฑ์จริงๆนะครับรอบแรกนั้นข้อมูลคลาดเคลื่อนหรือเปล่านะครับทุกท่านมีสิทธิ์ขอยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับแต่ว่าต้องเป็นระหว่าง 8 กุมภาถึง 8 มีนาคม 64 ที่เว็บไซต์เราชนะ .com ครับอย่าลืมนะครับเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ของท่านนะครับถ้าได้รับสิทธิ์ก็รอเงินเข้าวันที่ 18 กุมภาพันธ์